เชียร์เชียร์สวัสดีวันจันทร์ครับผมวันนี้ก็คงสดใสรับวันใหม่กันทุกคนนะครับผมคนเกิดวันจันทร์นะครับผม วันจันทร์ ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพนั้น สร้างจากนางฟ้า สิบห้า องค์นะครับผม ขี่ม้าสีขาว เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผม จะต้องมีความนิ่มนวลอ่อนน้อมอ่อนโยนรูปร่างหน้าตาก็จะขาวสวย การขี่ม้าก็คือจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวทำอะไรก็จะมีความนิ่มนวลอ่อนโยน เป็นบุคคลที่รักสวยรักงาม นะครับมีจริต ในทางโหราศาสตร์นะครับเปรียบเทียบดวงจันทร์ไว้เหมือนกับว่าเป็น เป็นแก่นของต้นไม้นะครับ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับอยู่ข้างในนะครับผม จันทร์จึงเปรียบเสมือนจิตใจนะครับอารมณ์ของมนุษย์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นบุคคล ก็จะเป็นเหมือนอ่า อ่า ครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับในทางทักษะ ท่านบอกว่าเป็นธาตุดินเป็นดินเหลวดินร่วนดินซุยดินดินดินใกล้ดินใต้น้ำวันจันทร์จะเป็นคนที่มีจินตนาการมีจริตมีกิริยามารยาทอ่อนไหวอ่อนหวานเป็นคนโรแมนติกมีเสน่ห์เป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั่วๆไปนะครับผม บางครั้งก็จะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้จิตใจรวนเรเชื่อคนง่าย จันทร์คือแก่นของต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็น จึงจะมีลางสังหรณ์แต่ว่ามีข้อเสียคือ รวนเรนะครับผมเปลี่ยนใจง่ายนะครับผมไม่ค่อยกล้าตัดสินใจขี้กลัว ทำอะไรก็ไม่อดทนนะครับ คิดเล็กคิดน้อยคิดถูกคิดผิดเนี่ยจู้จี้ขี้บ่นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ คนคนเกิดวันจันทร์ระวังเรื่องโรคสายตาหลอดเลือดความดันโลหิต หัวใจ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับ ไฟกับความร้อนนะครับผม ระวัดระวังความใจร้อนของตัวเองด้วยนะครับผม อาชีพที่ถูกโฉลกนะครับก็คือเป็นทัวร์เป็นไกด์ นักท่องเที่ยวอ๋อนะครับ อสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างนะครับอิฐหินดินปูนทราย หรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมโรงงานก็ได้นะครับผมงานช่างต่างๆนะครับผมก็ก็ทำได้นะ ก็อะไรที่เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องมือนะครับผมงานรับราชการตำรวจ ทหารงานขนส่งการทำงานการนำเข้าการส่งออกการดูแลรักษาเด็กๆก็คือแบบพวกเนอร์เซอรี่พวกอนุบาล อาชีพที่เกี่ยวกับเด็กๆนะครับผม ทัวร์น้ำทัวร์ทะเลอาชีพเกี่ยวกับน้ำ ขายน้ำมันนะครับผม พวกเครื่องดื่มนะครับผมพวกงานบริการนะครับแล้วก็การประมง งานที่ วันที่เป็นสิริมงคลของเกิดวันจันทร์ก็ก็คือวันเสาร์นะครับวัน วันเสาร์เป็นวันที่คุณควรเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ ส่วนวันที่จะเป็นอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศของคนที่เกิดวันจันทร์ก็คือ วันพุธกลางวัน อย่าให้เกินเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับต้องการชัยชนะต้องการชนะใครก็ให้เจรจาวันพุธเลยนะครับผม สำหรับวันที่ต้องห้ามสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เลยนะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับผมห้ามทำการใดๆเด็ดขาด ยกเว้นธุรกิจการงานที่ทำอยู่เป็นประจำนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ ก็ขอแนะนำ ให้ทำเวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีเป็นต้นไป จนถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือเวลา ตีสาม หนึ่งนาที จนกระทั่งไปถึงตีสี่สามสิบนาทีของคืนวันรุ่งขึ้นนะครับส่วนทิศที่จะเสริมชะตาชีวิตแก้อาถรรพ์ล้างอาถรรพ์ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ได้ก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่จะเรียกเงินเรียกทรัพย์ ทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจชัยชนะ ทิศที่ต้องห้ามก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม และแต่ว่ามีธุรถ้ามีธุรกิจจำเป็นนะครับก็ขอ ให้หันไปทางทิศใต้ก่อนนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยออกเดินทางไปทางทิศที่ ต้องไปนะครับตะวันออกเฉียงเหนือ อัญมณีที่นำโชคเสริมชะตาของคนเกิดวันจันทร์นะครับผม สีแห่งการเงินสีแห่งทรัพย์สินสีแห่งความสำเร็จ ก็เป็นเครื่องประดับสีดำนะครับสีเทานะครับ อัญมณีก็ให้เป็น ไข่มุกสีเทาหรือว่าไข่มุกสีดำก็ได้หรือนิลก็ได้นะครับแล้วก็สีเขียวสีสีน้ำเงิน ก็คือพวกมรกตนะครับพวกไพลิน ก็จะช่วยเสริมอำนาจบารมี ให้กับท่านได้นะครับผมกิตติอกยศชื่อเสียงนะครับผม แล้วสีต้องห้ามของคนเกิดวันจันทร์เลยก็คือสีสีแดงนะ สีโทนร้อนนะครับอย่าทำเลยส่วนพระประจำวันจันทร์นะครับผม พางคือพระปางประทานพร หรือพระปรางห้ามญาติห้ามสมุทรนะครับผม ถ้าจะไปบูชากราบไหว้ก็ ให้ไปที่ พระ พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือไปที่พระพุทธมณฑลก็ได้นะครับผม อ่า แต่ แต่ถ้าอยู่แถวนครปฐมก็ไปไหว้ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ที่พระปฐมเจดีย์ก็ได้นะครับ คาถาที่จะใช้สำหรับบูชาพระประจำวันจันทร์ก็คือตั้งนะโมสามจบแล้วก็กล่าวว่าอิระชาคะตะระสานะครับผมอิระชาคะตะระสา แล้วก็ ทำบุญตามกำลังวันคือเลขสิบห้านะครับ ไปไปไหว้พระก็สิบห้าไหว้พระสิบห้าองค์ หรือว่าหรือว่าถวายสามองค์แต่ว่าใส่องค์ละ ห้าบาทหรือสิบห้าบาททำอะไรก็ได้ให้เป็นเลขสิบห้าส่วนเลขที่เป็นนำโชคสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็คือเลขสองเลขเจ็ด เลขศูนย์แล้วก็เลขห้านะครับผม สำหรับท่านที่ นิยม พวกต้นไม้ปลูกต้นไม้ประดับ เพื่อล้างอาถรรพ์ล้างอาถรรพ์หรือเสริมสิริมงคล ให้ปลูกไม้ที่มีแก่นมีลำต้น เช่นพวก เอ่อ ถ้าเป็นไม้ดอกไม้ใบก็ให้เป็น ดอกสีเหลืองนะครับสีขาวนวลนะครับผมส่วนอักษรที่จะเป็นอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศก็คือดอชดาตอปตักทอฐานทอดมุโททอบุเท่าแล้วก็นอเนนนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง การเงินนะครับดวงของเพศหญิงก็คือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงแล้วก็นอหนูนะครับผม สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นี้อักษรที่ห้ามใช้เลยก็คือ สระทุกอย่างเลยนะครับสระอาอาอีอีอูอูเอเอโอโอแล้วก็อักษรออ่างคนเกิดวันจันทร์นะครับผม มีวันอาทิตย์เป็นกาลกินีเพราะฉะนั้นจะขอแนะนำให้ ทำบุญใส่บาตรนะครับด้วย ดอกไม้สีแดงสดนะครับ ถ้าเป็นดอกบัวก็ให้เป็นดอกบัวแดงไปเลย ถ้าเป็นสิ่งของก็แนะนำให้ เป็นหลอดไฟ เพราะว่ามันเป็นกาลกินีนะครับให้เอาไปทำบุญนะครับให้เอาไปล้างอาถรรพ์ นะครับผมด้วยหลอดไฟ หรือว่าทำบุญตามกำลังวันก็คือวันอาทิตย์ ก็คือหก นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสำหรับท่านผู้เกิดวันจันทร์นะครับโชคดีมีชัยครับทุกท่าน